วิกฤตครั้งที่ใหญ่ที่สุดในรอบศตวรรษอย่างการแพร่ระบาดของ COVID-19 นะคะส่งผลให้ทุกอุตสาหกรรมจำเป็นต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะคะแล้วก็เป็นการปรับตัวครั้งใหญ่ด้วยเพื่อก้าวเข้าสู่ New Normal หรือวิถีชีวิตในรูปแบบใหม่ค่ะวันนี้วิตามินธุรกิจนะคะจะพาคุณผู้ชมไปฟังกันนะคะว่าอีก 4 กลุ่มบริษัทในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีวิธีในการรับมือกับ COVID-19 อย่างไรไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์กลุ่มทรัพยากรอุตสาหกรรมการเงินและอุตสาหกรรมเทคโนโลยีไปติดตามพร้อมกันกับดร.กฤษดาเศรษฐตระกูลค่ะ
การล็อกดาวน์ของเหตุจากโควิดเนี่ย คนก็สมมุติว่าผมเป็นลูกค้าที่สนใจจะซื้อบ้านนะผมไม่สามารถจะไปดูที่ไซต์ได้เพราะอันตรายก็อย่างช่วงโรคระบาดนะครับผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เขาทำเรื่อง 3D Visual Online ฉายไปทุกซอกทุกมุมเลยเพื่อ ให้ผมตัดสินใจมาขั้นต้นก่อนนะแล้วเดี๋ยวเขาเรียกว่าสถานการณ์คลี่คลายก็ยังไปดูจริงๆได้อันที่2นะครับ เนื่องจากเราทราบอยู่แล้วว่ากำลังซื้อหดนะฮะตอนแล้วการตัดสินใจลงทุนเรื่องของราคาแพงเนี่ยก็จะเริ่มเขาเรียกว่าตัดสินใจได้ช้าลงเขารีบทำโปรโมชั่นครั้งยิ่งใหญ่นะฮะ เช่นตอนนี้อาจจะบอกว่าโปรโมชั่นอยู่ฟรี2ปี จ่ายดอกเบี้ยให้ก่อนนะฮะ อันที่3ยอดขายชะลอตัวเนี่ยทุกคนก็เริ่มต้องบริหารสภาพคล่องต้องชะลอโครงการใหม่ต้อง ติดต่อกับธนาคารนะครับว่าจะต้องเขาเรียกว่า ทำให้เทอมของการชำระเงินอะไรมันยืดอะไรออกไปนะฮะธุรกิจที่เกี่ยวกับก่อสร้างและก็วัสดุก่อสร้างนะครับเห็นมีการปรับตัวนะครับเปิดบริการที่จะแก้ไขระบบต่างๆนะครับซ่อมไฟฟ้านะครับซ่อมอาคารซ่อมหลังคาแรงงานต่างชาตินะปกติจะเป็นแรงงานสำคัญในเรื่องการก่อสร้าง ตอนเกิดโควิดเขาก็มีการกลับประเทศของเขาเหมือนกันนะครับใช้ robot นะฮะเช่นใช้ robot ในการขุดฐานรากนะฮะซึ่งแต่ก่อนอาจจะใช้คนขุดกับเครื่องมือนะฮะอันนี้อาจจะใช้ robot กับเครื่องมือชนิดใหม่ อนาคตเราก็เลยจะเห็นว่าบริษัทก่อสร้างเราใช้เทคโนโลยีเพิ่มขึ้นสูงแน่ๆ New Normal ของหมวดอุตสาหกรรมนี้ เราจะเป็นลักษณะเทคโนโลยี driven นะครับ โมเดลเนี่ยมากขึ้นในอนาคตนะครับ ครับกลุ่มอุตสาหกรรมทรัพยากรเนี่ยเมื่อโควิดมาเนี่ยผลกระทบก็คือว่า คนสมมติว่าออกเดินทางกันน้อยลงเพราะฉะนั้นการเติมน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยลดลงหมดเลยนะฮะภาคอุตสาหกรรมที่ผลิตก็ถูกล็อกดาวน์ก็ผลิตน้อยลงก็คือใช้พลังงานน้อยลง อาจจะมีทดแทนกันก็คือว่าคน work from home มากขึ้นนะฮะการใช้พลังงานก็มากขึ้น สิ่งที่เขาปรับตัวได้นะครับคือว่าต้องลดกำลังการผลิตลงทบทวนเรื่องระบบเรื่องต้นทุนนะครับนะระบบงานต่างๆนะฮะเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นคิด business model อันใหม่นะครับเรื่องที่ 2 ที่เขาปรับตัวนะครับเช่นปั๊มน้ำมันต่างๆต้องดูแลเรื่องสุขภาพอนามัยเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยอันที่ 3 มีโอกาสเรื่อง work from home นะฮะคนใช้พลังงานมากขึ้นนะลูกค้าบางคนอาจจะสนใจในเรื่องการใช้พลังงานทางเลือกอย่างเช่นโซลาร์เซลล์ต่างๆเพื่อจะทำให้ตัวเองลดค่าไฟ New Normal ของอุตสาหกรรมนี้คือ New Customer Portfolio ต้องคิดถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ๆรวมทั้งรูปแบบ Product ใหม่ๆอย่างเช่นพลังงานทางเลือก อุตสาหกรรมการเงินนะครับการปรับตัวระยะสั้นนะครับที่เราเห็นความต้องการสินเชื่อระยะสั้นแบบฉุกเฉินเนี่ยจะมีมากขึ้นธนาคารเขาเรียกว่าปรับตัวจากการพิจารณาระบบสินเชื่อแบบปกติใช้ AI มาช่วยเราเรียกว่าเป็น forward looking ข้อมูลอันที่2นะฮะเป็นโอกาสของธุรกิจประกันภัยนะครับการประกันสุขภาพการประกันเฉพาะเรื่องโรคโควิดตอนนี้ขยายตัวหลายเท่ามากการอนุมัติด้วยความรวดเร็วเนี่ยทำให้เขาเนี่ยเข้าสู่เรื่องการใช้เทคโนโลยีนะครับในการ ทำเรื่องการอนุมัติเรื่องประกันภัยได้รวดเร็วกว่าเดิมนะฮะ New Normal ของอุตสาหกรรมการเงินนะครับผมจะใช้คำว่า intensive digital business การเกิดโควิดเนี่ยทำให้เป็นการเร่งให้เขาใช้เทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าชั้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะครับได้ประโยชน์มากๆการปรับตัวของอุตสาหกรรมนี้อันที่หนึ่งก็คือเรื่องเตรียมนำเสนอเรื่อง online service package นะครับให้กับลูกค้าทันทีเช่นกรณีที่ลูกค้าทำงานอยู่ที่บ้านและต้องใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นนะครับต้องใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับอันที่2คือระหว่างที่คนต้องใช้งานทางด้านเทคโนโลยีนี้มากขึ้นนะครับมีทีมฉุกเฉินที่บริการได้ตลอดเวลานะครับ อันที่3นะฮะเนื่องจากว่าหน้าร้านต้องปิดนะงานของคนที่อยู่หน้าร้านก็เลยลดลงนะครับอันนี้เขาก็ย้ายให้มาช่วยในเรื่องออนไลน์ สำหรับ New Normal ของอุตสาหกรรมนี้นะครับน่าจะใช้คำว่า working everywhere platform นะฮะระบบอีกหน่อยจะต้องพัฒนาให้สามารถมีประสิทธิภาพรองรับเรื่องพวกนี้ได้สิ่งสำคัญเพิ่มเติมนะครับเมื่อมีการใช้ระบบแบบนี้เนี่ยเรื่อง Cyber Security ความปลอดภัยทางด้าน IT นะฮะบริษัทที่ทำเรื่องพวกนี้อาจจะต้องลงทุนนะครับกลุ่มสื่อสารเนี่ยเพื่อจะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนี่คือภาพรวมของอุตสาหกรรมที่เราพบว่าในช่วงโควิดเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบนะฮะมากๆนะแต่ทุกคนเนี่ยก็เรียกว่ามีการปรับตัวนะเพื่อจะอยู่รอดถัดไปเนี่ยในรายการวิตามินธุรกิจของเราเนี่ยท่านจะได้รับฟัง ได้ชม CEO ต้นแบบที่จะมาแลกเปลี่ยนให้ประสบการณ์นะครับว่าท่านเหล่านั้นเนี่ยปรับตัวในธุรกิจอย่างไรนะครับอย่าลืมติดตามวิตามินธุรกิจของเรานะครับซึ่งจะเป็นรายการสำคัญที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ปรับเปลี่ยนนะฮะให้ธุรกิจของคนไทยนะครับ สู่ความยั่งยืน
ความยั่งยืนถือว่าเป็นหัวใจของการเติบโตนะคะ และโอกาสในวิกฤตมีอยู่จริงค่ะ COVID-19 อาจจะแค่เปลี่ยนชื่อเรียกจากโอกาสเป็น New Normal ก็ได้ ซึ่งดร.กฤษดาเสกตระกูลก็ย้ำชัดทีเดียวนะคะถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในแต่ละอุตสาหกรรมค่ะสำหรับ New Normal ของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็คือ Technology Driven นะคะ ส่วน New Normal ของกลุ่มทรัพยากรก็คือ New Customer Portfolio ค่ะสำหรับ New Normal ของกลุ่มอุตสาหกรรมการเงินก็คือ Intensive Digital Business นะคะ ในขณะที่ New Normal ของกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีก็คือ Working Everywhere Platform นั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมกลับมาเติมวิตามินธุรกิจกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ